สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานเราเหมือนเดิมนะทีมงานป๋าเด่นเรานะ วันนี้ มาถ่ายหน้างานเทให้ดูครับ เทในหมู่บ้านนะแต่ทางค่อนข้างไกลอยู่นะ5 กิโล6 กิโลอยู่นะครับนะ งานเที่ยวครับ นี่ ดูจากนิวฮอลแลนด์ครับ PT3 นะ PT 3.50ครับ50แรงม้านะ รถป๋าเด่นครับ ทีเด็ดของป๋าเด่นเลยนะคันนี้นะ นี่ กับงานรอบบ่ายครับ นี่ พื้นที่จำกัดนะค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปครับ เจ้านี้งาน100 เที่ยวนะ <coughs> ถ้างาน เทใน100 เที่ยวแต่ละจุดก็ไม่ได้มาถ่ายครับ งานนี้100 เที่ยวนะถึงได้มาถ่ายครับเพราะว่า จะงานยาวๆหน่อยแต่จะถ่ายอยู่หน้างานขุดให้ดูนะ ถ่ายสื่อยวนให้ดู นี่ ดันเข้าไปให้เต็มก่อนนะครับนะ นู่น ดันเข้าในให้เต็มก่อนนะ รถจะได้ถอยขึ้นครับ ระดับยังไม่ได้ครับบอกว่าเอาระดับเสมอบ้านหลังนู้นนะ นู่นครับ ระดับเสมอบ้านหลังนู้นเลยนะ ขอบปูนนู่นนะครับ ระดับนี้ต้องไล่เข้าในก่อนครับเดี๋ยวให้รถถอยขึ้นได้นะ ปูมาอีกประมาณ นี่นะครับหรือว่ายังไงไม่รู้ดูก่อน เสร็จแล้วจะออกไปถมตรงทุ่งนาครับ เจ้านี้รวม100 เที่ยวนะ จะจัดไป100 เที่ยวครับ ป๋าเด่นรับงาน ดันเข้าไป นี่ ดูรถไถไปก่อนนะ ระหว่างรอรถหกล้อครับ เรียบร้อยนะมุมนี้นะ เดี๋ยวมุมต้นตะขบนู้นครับ งัดขึ้นเอา นี่ค่อยๆทำไปนะ ปีนี้ดินหายากครับ หาดินยากนะปีนี้นะ ทีมงานที่รอตัดราคา เอางานก็รอตัดอย่างเดียวครับ ลำบากนะ โอ้ control ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับนะ ค่อนข้างจะเลี้ยง control ยากอยู่ อาศัยความใจเย็นครับ นี่ งานในหมู่บ้านเราเองครับวันนี้ แต่ไกลนะที่ขุดไกลครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะไล่ดินไปเรื่อยครับ นี่ อ่ะ โอ้ กินลึกเหมือนกันนะ ระวังเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูครับ ดันเข้าร่องน้ำนี่นะข้างหลังนี่เป็นร่องน้ำลึกเลย เอาให้เต็มครับ นอกนั้นจะไปลงตรงที่นานะ นี่ดูร่องน้ำเลยลึกเลย เอาให้เต็มนะ นี่ ค่อยๆดันครับ พื้นที่มัน ค่อนข้างจำกัดหน่อยนะ นี่ คนขับรถไถใหม่ครับ ค่อนข้างใจเย็นดีนะ ไม่รีบไม่ร้อนครับเอาความชัวร์ไว้ก่อนนะ นี่ สุดเหมือนกันนะ แรงนะรถไถบาเด่นเนี่ยนะ50แรงครับ50แรงม้านะ โอ้นี่อากาศข้างร้อนนะลมไม่มีเลยนะวันนี้นะ โอ้ อากาศโหดร้ายจริงๆวันนี้นะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เอาเดี๋ยวดูระเบิดกองนี้นะ ดูรถไถนะคลิปนี้ครับ ดูลีลาการขับรถไถนะ ค่อยๆกินครับ นี่ ดูลีลาครับดูลีลา ตอนนี้ยังอยู่กับทีมงานเรานะทีมงานฟ้าเด่นเราครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ในหน้าฤดูวิ่งดินนะ FC เม้น มาคุยกันได้ครับ พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะ ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่เห็นนะเห็นคือผมพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ ชอบตอบคอมเมนต์ครับคุยกันได้ครับ อ๊อดดั้มซิ่งนะ มาเรียบนี้มา นี่ โอ้แรงนะ นิวฮอลแลนด์ มาแล้วครับเสียงรถมาแล้วนะฝาทิ้งนะ นี่ ถึงหน้างานแล้วครับ คุณปูนะซูโม่เรานะ โอ้เบียดต้นกล้วยเลย เอา เดี๋ยวโบกปลาก่อน เอา เดี๋ยวคนไหนดู เอา <laughs> เอาตรงนี้เปล่า จะดันไปไหนล่ะมัน โอ้ อย่างแรงครับ อ้าว นี่ เรียบร้อยครับ โอ้ ป่า นี่รถไถจะดันไปไหนสิ ตายตายตายป่าสกัดรถไถหมดเลยนะ <laughs> ป่าเล่นแล้ววางยาแล้วครับ นี่จะดันไปไหนทีนี้ โอ้ยตายตาย อ้าวดันเข้าข้างนู้นเลยนะดันเกลี่ยเข้าออกครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับนะ คลิปต่อจากคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ